ภิกษุณีพระอรหันต์ตอนพระภัททากุณฑลเกสาเถรี ภิกษุณีผู้เลิศทางตรัสรู้เร็ว อดีตชาติ สมัยพระพุทธเจ้าปทุมุตตระ นางเกิดในตระกูลเศรษฐีแห่งเมืองหังสวดี ได้เข้าเฝ้าฟังธรรม และได้เห็นการแต่งตั้งภิกษุณีรูปหนึ่ง ว่าเป็นเลิศทางขิปปาภิญญาหรือตรัสรู้เร็ว นางพอใจจึงถวายทานเพื่อปรารถนาตำแหน่งนั้น สมัยพระพุทธเจ้ากัสสปะ นางเกิดเป็นพระราชธิดาองค์ที่สี่ของพระเจ้ากิกีแห่งพาราณสี มีชื่อว่าภิกขุทาสี ได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าแล้วต้องการออกบวช แต่พระราชบิดาไม่ทรงอนุญาต ชาติสุดท้ายนางเกิดในตระกูลเศรษฐีในนครราชคฤห์ ครั้นเป็นสาวแล้ว วันหนึ่งได้เห็นราชบุรุษนำโจรไปเพื่อจะฆ่า นางเกิดความรักในโจรนั้น บิดาของนางรู้ใจช่วยปลดเปลื้องให้โจรพ้นจากการฆ่าด้วยทรัพย์1,000แล้วยกนางให้โจร โจรผู้เป็นสามีออกอุบายให้นางช่วยขนเครื่องบวงสรวงไปที่ภูเขาซึ่งมีเหว โจรคิดจะฆ่านางเพราะความโลภอยากได้ทรัพย์สินเครื่องประดับ นางต้องการรักษาชีวิตไว้จึงประนมมือไหว้กล่าวยกเครื่องประดับทั้งหมดให้ และยอมเป็นทาสีของโจร แต่โจรไม่เปลี่ยนใจ นางจึงออกอุบายพร่ำพรรณนาว่าตั้งแต่ฉันระลึกได้เป็นผู้รู้เดียงสาแล้ว ฉันไม่รู้จักบุรุษอื่นว่าเป็นที่รักยิ่งกว่านาย มาเถิด ฉันจะขอกอดนาย จะทำประทักษิณแล้วจะไหว้นาย เพราะนายกับดิฉันจะไม่ได้อยู่ร่วมกันอีกต่อไป ครั้นโจรเผลอนางก็ผลักสามีโจรตกเหวตาย แล้วไปบวชในสำนักปริพาชกที่ครองผ้าขาว พวกปริพาชกเอาแหนบถอนผมนางจนหมด ถือเป็นการบวช แล้วพร่ำสอนลัทธิให้ นางนั่งพิจารณาแล้วเห็นว่า คณะปริพาชกทำกับเราผู้เป็นมนุษย์เป็นดังว่าสุนัข ด้วยการหักกิ่งไม้มาปักไว้ใกล้เราแล้วหลีกไป นางพิจารณาแล้วได้นิมิตอันตั้งอยู่เหมือนเป็นหมู่หนอน ลุกจากที่นั้นด้วยความสลดใจ จึงถามพวกปริพาชกถึงนิมิตที่ตนเห็นนั้น แต่พวกปริพาชกบอกว่าพวกภิกษุสักยบุตรย่อมรู้เรื่องนั้นได้ นางจึงเข้าไปหาสาวกของพระพุทธเจ้า ท่านพานางเข้าไปเฝ้าพระองค์ผู้ประเสริฐ พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมว่า ขันธ์อายตนะและธาตุทั้งหลายไม่งามไม่เที่ยงเป็นทุกข์และเป็นอนัตตา นางบรรลุธรรมจักษุกราบทูลขอบรรพชาอุปสมบทบวชเป็นภิกษุณีแล้วพิจารณาน้ำล้างเท้าก็เห็นความเกิดและความดับคิดว่าสังขารทั้งปวงก็ย่อมเป็นอย่างนั้นเช่นเดียวกันท่านได้บรรลุพระอรหันต์ต่อมาพระพุทธเจ้าทรงยกย่องท่านว่าเป็นภิกษุณีผู้เลิศทางขิปปาภิญญารู้เร็วคือบรรลุธรรมเร็ว อรรถกถาเล่าว่าบิดามารดาตั้งชื่อให้นางว่าภัททาในวันเดียวกันที่นางเกิดนั้น ภรรยาของปุโรหิตก็คลอดลูกชายพร้อมกับเวลาที่เขาคลอดนั้น อาวุธทั่วพระนครก็มีแสงลุกโพลง รุ่งขึ้นพระเจ้าพิมพิสารตรัสถามปุโรหิตว่าเมื่อคืนทำไมมีแสงที่อาวุธปุโรหิตทูลว่าบุตรชายของตนเกิดฤกษ์โจรเขาจะเป็นศัตรูกับคนทั่วพระนคร แต่ไม่เบียดเบียนพระราชาพระราชาจึงสั่งให้เลี้ยงไว้ไม่ต้องฆ่า บิดาจึงตั้งชื่อว่าสัตตุกะ เมื่อเขาเริ่มวิ่งก็จะนำสิ่งของที่พบมาเก็บที่เรือนบิดาแม้มารดาบิดาจะห้ามปรามก็ไม่สำเร็จเมื่อรู้ว่าห้ามไม่ได้บิดาจึงให้ผ้าสีเขียวสองผืนให้อุปกรณ์สำหรับตัดช่องย่องเบาทั้งหลายตั้งแต่นั้นมาเขาก็กระทำตัวเป็นโจรย่องเบาทรัพย์บ้านเรือนประชาชน ไม่มีเรือนหลังใดที่เขาไม่เคยขึ้น วันหนึ่งพระราชาเสด็จเที่ยวไปในพระนครทอดพระเนตรเห็นบ้านเรือนทุกหลังมีช่องปรากฏอยู่สารถีทูลว่าขณะนี้มีโจรชื่อสัตตุกะตัดฝาเรือนเพื่อลักทรัพย์จากสกุลทั้งหลายพระราชาตรัสให้เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบจับให้ได้ไม่อย่างนั้นเจ้าหน้าที่ก็จะถูกลงอาญาเอง เจ้าหน้าที่ระดมกำลังสอบสวนไม่นานก็สามารถจับโจรได้พร้อมหลักฐานตรัสสั่งให้โบย 1,000 ครั้งแล้วให้นำไปประหาร วันที่เจ้าหน้าที่นำโจรไปประหารนางภัททาได้แอบเห็นโจรทางหน้าต่างก็หลงรักหมดใจนางมีสีหน้าหม่นหมองบิดามารดาสอบถามทราบความแล้วไม่อยากให้บุตรสาวคนเดียวเป็นทุกข์จึงติดสินบนพนักงาน 1,000 กหาปณะ พวกเขายื้อเวลาจนถึงพลบค่ำแล้วนำโจรคนหนึ่งออกจากคุกไปประหารแทน อรรถกถาธรรมบทว่าบิดามารดาเห็นนางมีอายุ16 ปีแล้วก็เกรงว่าธิดาจะฝักใฝ่ในบุรุษจึงให้อยู่แต่ในปราสาท7 ชั้นอนุญาตให้มีนางทาสีคนหนึ่งดูแลนางเห็นโจรแล้วนึกรักไม่กินอาหารเมื่อมารดาถามก็บอกว่าจะไม่มีชีวิตอยู่หากไม่ได้โจรผู้นั้นมาเป็นสามี สัตตุกะโจรอยู่ร่วมกับนางภัททาได้ 2-3 วันเห็นสิ่งของเครื่องประดับจำนวนมากก็เกิดความโลภอยากได้จึงออกอุบายว่า ตนได้บนบานเทวดาไว้ให้รอดตายจากการประหารตนต้องการไปถวายพลีกรรมแก้บนเทวดาบนภูเขาและเพื่อให้เทวดาพอใจสั่งว่าเจ้าจงตกแต่งเครื่องประดับให้เต็มที่ ครั้นขึ้นบนภูเขาแล้วโจรก็บังคับให้นางถอดเครื่องประดับใส่ห่อเพื่อซ่อนไว้ตรงทางขึ้นนางถามว่านายจ๋าเครื่องประดับเป็นของใครตัวฉันเป็นใคร โจรผู้เป็นสามีตอบว่า เราไม่รู้ของของเธอก็เป็นส่วนหนึ่งของของเราก็เป็นส่วนหนึ่ง อรรถกถาเถรีคาถาเล่าว่า สัตตุกะโจรและนางภัททาเดินทางไปโดยมีบริวารติดตามและโจรขอให้บริวารอยู่ที่ทางขึ้นภูเขาเมื่อขึ้นไปบนภูเขาโจรก็มิได้มีวาจาแสดงความรักเลยนางจึงเริ่มรู้ความประสงค์ของโจร นางภัททาตอบว่าดีแล้วจ้ะพี่ท่านแต่ขอให้พี่ท่านจงทำความประสงค์ของน้องสักอย่างให้สมบูรณ์ทีเถิดขอพี่ท่านให้น้องได้สวมกอดพี่ทั้งด้านหน้าและด้านหลังก่อนที่น้องจะถอดเครื่องประดับเถิด โจรรับปากว่าได้สิจ๊ะ นางทำทีเป็นสวมกอดข้างหน้าแล้วทำทีจะกอดข้างหลังโจรเกิดชะล่าใจนางก็ผลักเขาตกเหวร่างกายแหลกเหลวตาย ครั้งนั้นเทวดาผู้สิงสถิตอยู่ที่ภูเขาเห็นความที่นางทำให้โจรแหลกละเอียดได้จึงกล่าวคำสรรเสริญว่าบุรุษนั้นมิใช่จะเป็นบัณฑิตไปเสียในทุกสถานแต่สตรีผู้มีวิจารณญาณในที่นั้นๆก็เป็นบัณฑิตได้ บุรุษนั้นมิใช่จะเป็นบัณฑิตไปเสียในทุกสถานแต่ว่าสตรีคิดอ่านแม้ครู่เดียวก็เป็นบัณฑิตได้ อรรถกถาธรรมบทว่าโจรทำเป็นไม่กินอาหารนอนอยู่บนเตียงเมื่อนางถามก็เล่าถึงความทุกข์ใจความไม่สบายใจที่ยังไม่ได้แก้บนเทวดาซึ่งบนไว้ให้รอดตาย และขอให้ได้พบคนอย่างเธอนางถามว่าท่านต้องการอะไรบ้างก็ตอบว่าต้องการข้าวมัทุปายาตมีน้ำอ้อยและดอกไม้มีข้าวตอกเป็นที่ห้า นางจึงให้คนจัดพร้อมแล้วโจรกล่าวขอว่าไม่ต้องการให้พวกญาติไปด้วยส่วนเธอจงใส่เสื้อผ้าและเครื่องประดับให้เต็มที่เราจะเดินพลางเล่นพลางกันไปเรื่อยๆครั้นถึงเชิงเขาโจรก็สั่งอีกว่าขอให้เธอสั่งพวกคนติดตามให้กลับไปเราจะขึ้นไปเพียง2 คนเท่านั้น เมื่อถึงยอดเขาก็แสดงธาตุโจรออกมากล่าวว่า ฉันไม่ได้มาเพื่อพลีกรรมแต่หลอกเธอมาเพื่อเอาเครื่องประดับของเธอนางกลัวตายจึงพูดต่อรองว่า เราเป็นสามีภรรยากันของของดิฉันก็เหมือนของของท่านแต่โจรยืนยันจะต้องฆ่าทิ้งนางก็พูดยกทรัพย์ให้ทั้งหมดแลกกับชีวิตหรือขอให้นำนางเป็นทาสก็ได้โจรกล่าวว่าหากเธอไม่ตายเธอก็จะกลับไปบอกมารดาบิดา นางเห็นจวนตัวแล้วจึงยกเหตุผลที่เคยช่วยชีวิตเขาไว้เคยมีอุปการะต่อท่านอย่างไรก็จะขอไหว้ท่านเป็นครั้งสุดท้าย แล้วทำประทักษิณเดินวนรอบ3 ครั้ง ไหว้โจรทั้ง4 ทิศแล้วสวมกอดด้านหน้าย้ายมาด้านหลังฉวยโอกาสจังหวะนั้นผลักโจรตกเหว จากนั้นนางไม่กล้ากลับบ้านไปพบมารดาบิดาเริ่มคิดถึงการบวชจึงไปยังอารามของพวกนิครน แล้วขอบวชพวกนิครนถามว่าท่านจะบวชแบบไหนนางตอบว่าสิ่งใดเป็นของสูงสุดในบรรพชาของท่าน ขอท่านจงกระทำสิ่งนั้น พวกนิครนรับว่าดีแล้วจึงเอาก้านตาลถึงถอนผมของนางแล้วให้บวช เมื่อผมงอกก็งอกขึ้นเป็นวงกลมคล้ายตุ้มหูเป็นกลุ่มก้อนขึ้นมาเพราะเหตุนั้นนางจึงมีชื่อว่ากุณฑลเกสา นางเรียนศิลปะทุกอย่างในสำนักนั้นครั้นรู้ว่าคุณวิเศษที่ยิ่งกว่านี้ของพวกนิครนเหล่านี้ไม่มีนางจึงเที่ยวไปยังที่ต่างๆได้ยินว่ามีบัณฑิตที่ใดก็ไปในที่นั้นๆเรียนศิลปะที่บัณฑิตเหล่านั้นรู้ อรรถกถาธรรมบทเล่าว่าก่อนบวชนางถามปริพาชกว่า อะไรเป็นสิ่งสูงสุดในบรรพชาแห่งลัทธิของท่าน ปริพาชกตอบว่าผู้บรรพชาเจริญกสิณ10แล้วทำฌานให้เกิดขึ้นบ้างหรือเรียนวาทะ 1,000 วาทะบ้างนั่นเป็นประโยชน์สูงสุดแห่งบรรพชาของพวกเรานางกล่าวว่าดิฉันจะยังไม่ทำฌานให้เกิดขึ้นก่อนแต่จะเรียนวาทะ 1,001 ก่อน พวกปริพาชกสอนให้นางแจ่มแจ้งในวาทะ 1,000 แล้วกล่าวว่า บัดนี้เธอเรียนจบแล้วเธอจงเที่ยวไปให้ทั่วชมพูทวีปเสาะหาคนที่จะโต้วาทะกับเธอเถิด แล้วให้กิ่งหว้าแก่นางสั่งว่า ไปเถิดนางผู้เจริญหากใครๆผู้เป็นคฤหัสถ์กล่าวแก้ปัญหาของเธอได้เธอจงเป็นภรรยารับใช้เขาหากเป็นบรรพชิตก็จงบวชในสำนักของเขา นับแต่นั้นนางก็มีชื่อว่าชัมพุปริพาชิกา แปลว่าปริพาชิกาผู้ถือกิ่งหว้าเที่ยวไปถามปัญหากับบุคคลต่างๆจนไม่มีใครกล้าต่อกรด้วย คนทั้งหลายเห็นนางมาก็จะพากันหนีไป นางจึงต้องก่อกองทรายและปักกิ่งหว้าไว้ และสั่งพวกเด็กไว้ว่า หากใครต้องการโต้วาทะกับเราก็จงเหยียบกิ่งหว้า แล้วก็เข้าไปหาอาหารในหมู่บ้านเมื่อไม่มีใครกล้าเหยียบกิ่งหว้าก็เหี่ยวแห้งไปนางก็หากิ่งใหม่มาปักจนวันหนึ่งพระสารีบุตรมาพบเข้าจึงสั่งเด็กๆว่าให้เหยียบ นางกลับมาเห็นแล้วดุเด็กๆเด็กเหล่านั้นก็บอกว่าพระเถระให้เหยียบนางจึงถามพระเถระแล้วนัดหมายสถานที่โต้วาทะ ในเวลาบ่ายทั่วทั้งเมืองก็ลือกันว่าพวกเรากำลังจะได้ฟังการโต้วาทะของสองบัณฑิตแล้วพากันติดตามนางไปพบพระเถระ นางปริพาชิกาไหว้แล้วเป็นผู้ถามก่อนซึ่งพระสารีบุตรตอบได้ทั้งหมดแล้วถามคำถามแรกกับนางแต่นางไม่อาจตอบได้จำนนอยู่และเรียนถามว่าปัญหานี้ชื่ออะไรพระเถระตอบว่าพุทธมนต์นางจึงขอบวชพระเถระก็แนะให้ไปสำนักภิกษุณีบวชแล้วไม่นานก็บรรลุพระอรหันต์ ส่วนอรรถกถาเอกนิบาตเล่าว่า นางเรียนจนหาคนที่จะโต้ตอบวาทะด้วยไม่ได้เมื่อหาผู้รู้ไม่ได้เวลานางไปที่ใดก็จะก่อกองทรายแล้วปักกิ่งต้นหว้าไว้บนกองทรายซึ่งอยู่ที่ประตูบ้านหรือนิคมนั้น จากนั้นบอกเด็กๆบริเวณนั้นไว้ว่าหากมีผู้ใดสามารถจะโต้ตอบวาทะของเราได้ขอให้ผู้นั้นจงเหยียบกิ่งไม้เมื่อผ่านไป1 สัปดาห์แล้วไม่มีคนเหยียบ นางก็จะถือกิ่งไม้นั้นหลีกไป สมัยหนึ่งพระพุทธเจ้าของเราเสด็จประทับที่พระเชตวันกรุงสาวัตถีนางกุณฑลเกสาก็ไปถึงกรุงสาวัตถีโดยลำดับเมื่อเข้าไปภายในพระนครแล้วก็ปักกิ่งไม้ไว้บนกองทรายทำนองเดิมนั่นแหละ ครั้งนั้นพระสารีบุตรเถระเข้าไปในพระนคร เห็นกิ่งหว้าที่กองทรายแล้วถามเด็กๆว่าทำไมเขาจึงปักไว้ ท่านทราบความนั้นแล้วจึงกล่าวให้เด็กๆดึงกิ่งหว้าออกมาเหยียบเล่น แต่เด็กเหล่านั้นบางคนก็กลัวไม่กล้าเหยียบ บางคนก็กล้าเหยียบจนแหลก นางกุณฑลเกสาบริโภคอาหารแล้ว เดินออกไปเห็นกิ่งไม้ถูกเหยียบย่ำจึงสอบถามเด็กว่าเป็นการกระทำของใคร เด็กจึงบอกว่าพระธรรมเสนาบดีสารีบุตรให้เหยียบ นางคิดว่าพระรูปนั้นหากไม่รู้กำลังของตนก็จะไม่กล้าให้เหยียบย่ำกิ่งไม้ ท่านจะต้องเป็นผู้ยิ่งใหญ่แน่นอน เรายังจัดเป็นผู้น้อยอยู่ จะมีชื่อเสียงไม่ได้เลย หากไม่ได้โต้วาทะกับผู้ยิ่งใหญ่ เราควรจะเข้าไปในบ้านก่อน แล้วประกาศแก่พวกผู้คนให้รู้ว่าเราจะโต้วาทะกับพระเถระรูปนั้น ท่านว่าในพระนครสาวัตถีนั้นเป็นที่อยู่อาศัยของตระกูลถึง 80,000 ตระกูล คนทั้งหมดนั้นต่างรู้จักกันด้วยอำนาจที่มีความเท่าเทียมกัน ฝ่ายพระเถระฉันภัตแล้วนั่งอยู่ที่โคนไม้แห่งหนึ่ง ทีนั้นนางก็ถือเศษกิ่งหว้า มีมหาชนห้อมล้อม เดินเข้ามาหาพระเถระ กระทำการทักทายกันแล้ว นางถามว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ พระคุณเจ้าให้เด็กเหยียบกิ่งไม้นี้หรือ พระสารีบุตรตอบว่า ใช่แล้ว เราให้เหยียบย่ำเอง นางกุณฑลเกสาจึงว่า เมื่อเป็นอย่างนั้น ขอดิฉันกับพระคุณเจ้ามาโต้วาทะกันนะ พระเถระก็ว่า ได้สิ น้องนาง นางกุณฑลเกสาจึงว่า ใครจะถามใครจะกล่าวแก้เจ้าข้า พระเถระตอบว่า ความจริงคำถามตกแก่เรา แต่ท่านจงถามสิ่งที่ท่านรู้เถิด นางถามลัทธิตามที่ตนรู้มาทั้งหมดทีเดียว พระเถระกล่าวแก้ปัญหาเหล่านั้นได้หมด เมื่อหมดคำถามแล้วนางได้นั่งนิ่งอยู่ พระเถระกล่าวว่า ท่านถามเราหมดแล้ว เราก็จะถามท่านข้อหนึ่ง นางกล่าวว่าถามเถิดเจ้าข้า พระเถระถามว่า ที่ชื่อว่าหนึ่งคืออะไร นางตอบว่าดิฉันไม่ทราบเจ้าข้า พระเถระจึงว่า เท่านี้เธอก็ไม่ทราบ เธอจักทราบอะไรอย่างอื่นเล่า นางหมอบลงแทบเท้าทั้งสองของพระเถระเรียนว่า ดิฉันขอถึงพระคุณเจ้าเป็นสรณะเจ้าข้าพระสารีบุตรจึงว่าจะทำการถึงเราเป็นสรณะไม่ได้มีบุคคลผู้เลิศในโลกพร้อมทั้งเทวโลกประทับอยู่ที่วิหารใกล้ๆนี้เองขอเธอจงถึงพระองค์เป็นสรณะเถิดนางกล่าวรับว่าดิฉันจะกระทำเช่นนั้นเจ้าข้า คำถามนั้นท่านเฉลยว่าอาหารชื่อว่าหนึ่งเพราะทำให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงดำรงชีวิตอยู่ได้ ในเวลาเย็นขณะพระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมอยู่นางก็ไปถวายบังคมโดยเบญจางคประดิษฐ์ แล้วยืนอยู่ณที่สมควรพระศาสดาทอดพระเนตรเห็นแล้วตรัสธรรมตามความประพฤติของนางว่า หากคาถาที่ไม่ประกอบด้วยบทอันมีประโยชน์แม้จะมีตั้ง 1,000 คาถาก็ตามคาถาเดียวที่ฟังแล้วทำให้สงบระงับได้ประเสริฐกว่า จบพระคาถาทั้งที่นางยังยืนอยู่นั่นเองก็ได้บรรลุพระอรหันต์พร้อมด้วยปฏิสัมภิทากราบทูลขอบรรพชา บวชแล้วผู้คนได้พูดยกย่องกันว่านางยิ่งใหญ่จริงเพราะฟังเพียงคาถาเพียง4 บทก็บรรลุพระอรหันต์ได้ พระศาสดาทรงทราบแล้วยกย่องว่าท่านเป็นภิกษุณีผู้เลิศทางตรัสรู้เร็ว ครั้นท่านบวชแล้วได้นึกถึงความเป็นมาแห่งชีวิตตนแล้วจึงอุทานว่าแต่ก่อนข้าพเจ้าถอนผมอมมูลฟันมีผ้าผืนเดียวเที่ยวไปรู้ในสิ่งที่ไม่มีโทษว่ามีโทษและเห็นในสิ่งที่มีโทษว่าไม่มีโทษ ข้าพเจ้าออกจากที่พักกลางวันก็ได้พบพระพุทธเจ้าผู้ไม่มีกิเลสดุจธุลีอันหมู่ภิกษุแวดล้อมที่ภูเขาคิชกูฏ จึงคุกเข่าถวายบังคมทำอัญชลีต่อพระพักตร์พระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าว่าภัททาจงมาพระดำรัสสั่งนั้นทำความหวังของข้าพเจ้าให้สำเร็จสมบูรณ์ข้าพเจ้าจาริกไปทั่วแคว้นอังคะมคธกาสีและโกศล บริโภคก้อนข้าวของชาวบ้านมา50 ปีไม่เป็นหนี้ ท่านอุบาสกผู้ใดถวายจีวรแก่ข้าพเจ้าภัททาผู้หลุดพ้นจากกิเลสเครื่องร้อยรัดทุกอย่างแล้วท่านอุบาสกผู้นั้นประสบบุญเป็นอันมากหนอ